คิดจะไปไหนฮะ
งูเหรอ
นี่สัตว์เลี้ยงของโทโมจังเอง ไม่ต้องห่วงนะ เจ้าตัวไม่มีพิษแถมยังรักสงบ
งูนี่นะ
แหมเสียงของ
ไม่นะ
เอ๊ะ
คุณโมโมกะ
เราก็ลำบากนะคะ
เอาไปโยนทิ้งเลยรีบๆเอาไปโยนทิ้งเดี๋ยวนี้
คุณโมโมกะ
นั่นมันงูเป็นๆเลยนะแล้วพวกเธอโอเคกันหมดหรือไง
ก็โอเคนี่คะ
แบบนั้นก็พิลึกแล้วมีผู้หญิงอยู่กัน4 คนแต่โอเคหมดทุกคนเนี่ย
อยู่กันไปเดี๋ยวก็ชินค่ะ
ข้างหลังคุณโมโมกะเองก็มีงูอยู่นะคะ
เอ๊ะไม่นะ
ไงเบียร์
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิดสิคะ ก็ออกมาจากห้องก่อนเถอะนะคะ
เดี๋ยวสิประตูจะพังแล้ว
ไม่ออกไป
โอ้นี่ก็โตกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวเหอะประตูมันจะพัง
คุณนินะคะ เป็นไงล่ะคะ
เอาจริงดิ พวกเธอเนี่ยนะ